อ่าโอเคทุกคนวันนี้เราก็มาติวเรื่องเอนไซม์กันนะ โดยที่บทของเอนไซม์เนี่ยหลักๆมันก็จะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนก็คือ enzyme reaction class of enzyme enzyme kinetic enzyme inhibition แล้วก็สุดท้ายก็เป็น factor that affect enzyme activity กัน แล้วก็นอกจาก ห้า ตัวนี้แล้วก็แล้วก็จะไปลองทำโจทย์ของปีเก่าๆกัน จะได้ลองดูว่าโจทย์จริงๆเขาถามอะไรกันบ้างนะ โอเคก็เรามาเริ่มที่ตัวเอนไซม์กันก่อนเลยนะ ก็เอนไซม์ก็จะเป็นสารเร่งปฏิกิริยาประเภทโปรตีนหรือ อาร์ เอ็น เอ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรตีนนะ ก็หน้าที่หลักๆของเอนไซม์ก็จะเป็นการลดเอ่อ activation energy ของปฏิกิริยาให้มันลดลง โดยที่พอแบบมันสะมันลดเอ่อ activation energy ลดลงแล้วอะมันก็จะทำให้ปฏิกิริยานั้นสามารถเกิดได้ไวขึ้น แล้วก็ การที่เอนไซม์เป็นโปรตีนมันก็จะแบบทำให้ร่างกายเราสามารถควบคุมการเปิดเกิดปฏิกิริยานั้นได้แบบ อย่างเช่นการ modify ของโปรตีนหรือแบบการ allosteric control ที่จะแบบจะช่วยทำให้แบบร่างกายเราควบคุมการทำงานของเอนไซม์ ก็มาที่ตัวทฤษฎีของเอนไซม์นะก็มันจะแบ่งออกเป็น สอง ทฤษฎีก็คือทฤษฎีแรกที่เกิดขึ้นก่อนก็คือเป็น lock and key hypothesis ใช่ไหมก็ทฤษฎีนี้ก็จะบอกว่าตัว active site ของเอนไซม์ก็จะค่อนข้างจำเพาะต่อตัว substrate ใช่ไหมซึ่งเอ่อตัวทฤษฎีเนี้ยมันจะค่อนข้างเอ่อมีปัญหาหนึ่งตรงที่พอมันตัว active site มันแน่นจับแน่นกับ substrate มันจะทำให้แบบตัวเอ่อเอนไซม์ substrate complex มันมีความ stabilize ทำให้แบบเอ่อตัว activation energy ที่มันต้องเกิดขึ้นอะมันต้องใช้เยอะมากที่จะทำให้ตัวความ stabilize นั้นหายไปอะ มันก็เลยแบบดูไม่ค่อยน่าจะเป็นไปได้เท่าไหร่ที่แบบทฤษฎีนี้มันจะเป็นใช่ไหมมันก็เลยแบบต้องอธิบายด้วยทฤษฎีใหม่ก็คือเป็นตัวทฤษฎีของ induced fit hypothesis ใช่ไหมก็จะเป็นทฤษฎีที่บอกว่าตัวเอนไซม์กับ substrate นั้นก็จะจับกันหลวมๆทำให้แบบอาจจะมี substrate ได้มากกว่าหนึ่งประเภทที่สามารถจับกับ active site ได้ แต่ตัวแบบความ stabilize ของเอนไซม์กับ substrate complex เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงที่แบบเอ่อพลังงานของเอ่อ activation energy ถึงจุดสูงสุดพอดี นั่นก็หมายความว่าเอ่อตัวเอนไซม์มันก็จะแบบเหนี่ยวนำให้ substrate เปลี่ยนรูปไปตามมันเอง ไม่ใช่รูปของ active site ที่มันจับกับ substrate เข้าใจไหมคือประมาณว่า เริ่มมาเนี่ยตัวของเอ่อ substrate อาจจะเข้าไปจับในรูปแบบนี้ใช่ไหมแต่ตัวเอนไซม์มันก็จะมีแบบตัว covalent bond เอ้ย non covalent bond ต่างๆ ที่แบบมันเหนี่ยวนำให้ตัว substrate มันเปลี่ยนรูปไปตามเอนไซม์ทำให้แบบตัวพลังงานที่ใช้อะมันลดลงจากเดิมในการเกิดปฏิกิริยา มันก็เลยอธิบายได้ออกมาเป็นกราฟนี้ที่แบบเหมือนเกิดปฏิกิริยาขึ้นหลายขั้น แต่ใช้น้อยลงเยอะมาก แต่ใช้ activation energy น้อยลงมาก ซึ่งตัวที่สูงที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวที่เอ่อบ่งบอกถึง activation energy รวมของปฏิกิริยา ดังนั้นพอตัวที่สูงสุดมันเหลือแค่นี้ก็แสดงว่ามันก็จะเหลือน้อยลงมาก ประมาณนี้ของทฤษฎีของเอนไซม์ โอเค มาที่ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง cofactor and coenzyme ใช่ไหม คือทั้งสองตัวนี้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้ใช่ไหม โดยที่ cofactor ก็จะเป็นแบบสารประเภทต่างๆ แบบพวกไอออนอะไรแบบนี้ ส่วน coenzyme ก็จะเป็นแบบหลักๆก็จะเป็นสารออร์แกนิก ซึ่งเอ่อปกติเอนไซม์ที่ยังไม่มี cofactor coenzyme ก็จะเป็นอยู่ในรูป apoenzyme ใช่ไหม ก็จะเป็น inactive form แต่พอบวก coenzyme หรือ cofactor ก็จะกลายเป็น holoenzyme ที่เป็น active form อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็จะมีแบบ cofactor รูปแบบพิเศษที่แบบเรียกว่า prosthetic group ใช่ไหม ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบจับกับเอนไซม์แน่น แล้วก็แบบไม่ไปไหน อย่างเช่นแบบพวก heme ที่มันเกาะกับเอนไซม์ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ มาที่โจทย์สองข้อแรกกันก่อนเลยนะ ก็คือข้อแรกเขาถามว่าอะไรเป็น mechanism ที่ถูกต้องของเอนไซม์นะ ข้อนี้ก็ต้องตอบว่าเอ่อเป็นข้อ E นะ ก็คือเอนไซม์ก็เพิ่มอัตราการเกิดปฏิกิริยาโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงสมดุล เพราะว่าถึงแม้ว่าปฏิกิริยาจะมีเอนไซม์เข้ามาที่แบบแต่สุดท้ายเวลาแบบเข้าสู่สมดุลแล้วก็สมดุลก็ยังเป็นสมดุลเดิมไม่มีการเลื่อนไปไหน ส่วนข้อที่สองถามว่าเอ่อเอนไซม์ pyruvate dehydrogenase นั้นก็เอ่อมีการยึดแน่นกับไบโอติน ซึ่งเขาถามว่า พี ดี เอช ที่ไม่มีไบโอตินนั้นเรียกว่าอะไรก็ต้องเรียกว่า apoenzyme นะ เพราะว่าเป็นเอนไซม์ที่ไม่มีตัวของ cofactor หรือ coenzyme อยู่ ซึ่ง trick ง่ายๆที่จะช่วยให้จำส่วนนี้ก็คือ apo นั้นก็เหมือนคำว่า away ก็จะประมาณว่ามันไม่ได้อยู่ด้วยกันประมาณนี้ มาต่อที่ส่วนที่สองเลยนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง enzyme classification นะ ก็เอนไซม์ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดหกคลาสนะ โดยที่คลาสแรกก็คือ oxidoreductase นะคลาสนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปฏิกิริยาการ redox ที่มีการแบบโอนถ่ายอิเล็กตรอนกัน มีตัว reduce มีตัว oxidize ก็โดยตัวที่เราจะพบได้แบบชื่อปกติก็จะเป็นแบบพวกกลุ่ม reductase หรือกลุ่มพวก dehydrogenase พวกนี้ก็จะมีการโอนถ่ายอิเล็กตรอนในปฏิกิริยาทั้งหมด ต่อมาก็จะเกี่ยวกับแบบพวก transferase นะ transferase ก็จะเป็นเอนไซม์ที่มีการเคลื่อนย้ายหมู่ฟังก์ชันระหว่างสาร ก็จะเป็นแบบพวก kinase ที่เป็นการเคลื่อนย้ายหมู่ฟอสเฟตใช่ไหมหรือแบบพวก transaminase ที่แบบเป็นการเคลื่อนย้ายหมู่อะมิโน ต่อมาเป็น hydrolase นะ hydrolase ก็จะเป็นปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับ hydrolysis ที่แบบ <coughs> เป็นการตัดพันธะต่างๆด้วยน้ำ ซึ่งเอ่อตัวที่แบบเราพบได้บ่อยๆก็จะเป็นพวก protease หรือแบบพวกแบบที่แบบเราเรียนกันช่วงมปลายก็แบบพวก amylase พวกนี้ก็จะเป็นการ hydrolysis หมด ต่อมาจะเป็นเอ่อตัวของ lyase นะ พวกนี้ก็จะเป็นการตัดเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นการตัดพันธะระหว่างสารที่แบบไม่มีการ redox หรือแบบไม่มีน้ำอะไรเกี่ยวเกี่ยวข้องในปฏิกิริยา ก็จะเป็นแบบพวก carboxylase อะไรพวกนี้ที่แบบมันตัดคาร์บอนออกไปเลย อะไรประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็น isomerase อ่ะ isomerase ก็เป็นแบบการเปลี่ยนไอโซเมอร์ของสารต่างๆ อย่างเช่นแบบพวก triose phosphate isomerase หรือแบบเอนไซม์อื่นๆ ที่แบบมันลงท้ายด้วย isomerase พวกนี้ก็จะแบบชัดเลยว่าแบบมันเป็นกลุ่มนี้ แล้วก็สุดท้ายนะก็คือจะเป็น ligase หรือ synthetase นะ ก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นการอ่าสร้างพันธะระหว่างสารสารสารสองตัวรวมกันเป็นสารใหญ่หนึ่งชิ้น ก็จะแบบตัวที่เราพบบ่อยๆ ที่เราแบบคุ้นๆเลยก็จะเป็น ดี เอ็น เอ ligase ที่แบบเชื่อมต่อนิวคลีโอไทด์เข้าด้วยกัน มาต่อกันที่โจทย์เลยนะ ก็ข้อแรกนะ ก็เขาถามว่าเอ่อตัวเอนไซม์นี้ก็มีการใช้พลังงานในการรวมโมเลกุลสองอันด้วยกันใช่ไหมก็keyword ก็อยู่ที่คำว่า combine กับ require energy นะ ก็ตัวนี้ก็ชัดเลยว่าก็ต้องตอบว่า ligase นะที่เป็นการเชื่อมโมเลกุลทั้งสองอันเข้าด้วยกัน โดยที่แบบพอมันเป็นการเชื่อมโมเลกุลใหญ่มันก็ต้องใช้พลังงานในการเชื่อมพันธะระหว่างสองโมเลกุลใช่ไหม ส่วนข้อต่อไปก็ถามว่าอ่าการสลายโมเลกุลฟรุกโตส หนึ่ง หก บิสฟอสเฟตให้ได้ ดี เอช เอ พี กับ พี จี เอ แอล ใช้เอนไซม์ type ไหน ก็การสลายนะ ก็เขาบอกว่า break down ก็จะแสดงว่าปฏิกิริยาไปทางนี้ โดยที่จากปฏิกิริยาที่เราเห็นเนี่ยก็ไม่มีการเอ่อ redox หรือไม่มีการ hydro hydrolysis อะไร ดังนั้นเราก็ต้องตอบว่าเป็น lyase นะสำหรับข้อนี้ เอ่อมาต่อกันที่เรื่อง enzyme kinetic นะทุกคนก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบก็ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจนิดหนึ่งก็เราก็จะค่อยๆไปช้าๆแล้วก็ค่อยๆอธิบายทีละส่วนทีละส่วน แต่เอ่อจริงๆทั้งหมดเนี่ยมันก็แบบเราไม่จำเป็นต้องจำสูตรหรือพิสูจน์อะไรทั้งหมดหรอกเพราะว่าแบบคิดว่าจากโจทย์เก่าๆที่ผ่านมามันก็มีออกอยู่ไม่กี่สูตรแล้วก็ได้โดนไว้ก็เป็นดาวแดงทั้งหมดแล้วที่แบบเป็นสูตรที่คิดว่าอาจารย์ออกอยู่บ่อยๆ ก็มาเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้กันก่อนเลยก็คือปฏิกิริยาของเอนไซม์เนี่ยที่เกิดขึ้นมันก็จะเริ่มจากตัวเอนไซม์กับ substrate จับกันกลายเป็นเอนไซม์ substrate complex ใช่ไหมจากนั้นตัวนี้มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเอนไซม์กับ product ซึ่งเอนไซม์กับ product เนี่ยมันก็สามารถย้อนกลับได้เช่นกัน แต่มันมีน้อยมากๆที่แบบมีการวกกลับไปทำให้แบบตรงนี้เราก็ไม่ได้นับ เพราะว่าถือว่ามันไม่มีนัยสำคัญใช่ไหม ซึ่งปกติเวลาเกิดปฏิกิริยาขึ้นมา จากที่เราเรียนมปลายก็จะแบบอัตราการเปิดเกิดปฏิกิริยาก็เท่ากับค่าคงที่คูณด้วยสารต่างๆเอนไซม์กับ substrate ใช่ไหม ซึ่งเอ่อ เราก็จะได้มาสองส่วนก็คือ V ที่สร้างของเอนไซม์กับ substrate กับ V ที่สลายของ enzyme substrate complex ใช่ไหม อันนี้คือเราดูที่ตัวของ อี เอส เป็นหลักนะ ซึ่งถ้าแบบเราจะคำนวณได้เราก็ต้องกำหนดให้ตัว อี เอส อันนี้เป็นค่าคงที่ ซึ่งจริงๆ การ assume เนี่ยมันก็มีหลักการอยู่แต่เนื้อหามันค่อนข้างจะแบบเกินกว่าที่อาจารย์สอนก็ใครอยากไปดูพิสูจน์ก็สามารถไปแบบ search หาพิสูจน์เพิ่มเติมได้ว่าทำไมตัว อี เอส เนี่ยมันต้องคงที่ เอาเป็นว่าแบบพอทำให้ถ้าถ้ามันเป็นค่าคงที่แล้วอะมันจะทำให้เราสามารถคำนวณของการเกิดปฏิกิริยาได้แบบง่ายขึ้น ซึ่งพอเรากำหนดให้แบบ อี เอส คงที่เราก็จะสามารถจับได้ว่าตัว V สร้างนี้เท่ากับ V สลาย แล้วก็จะแทนสมการเข้ามาแล้วก็จะได้กันเป็นอันนี้ ใช่ไหม ซึ่งตัวเนี้ยเราก็กำหนดให้มันเป็นค่าเท่ากับ เค เอ็ม หรือ Michaelis Menten Constant ใช่ไหม ก็จะไปใช้ต่อในสมการที่เราจะใช้กัน ซึ่งเอ่อตัวของค่า เค เอ็ม เนี่ยเราก็จะมาใช้คำหาหาสูตรของตัวของตัวกราฟนี้ใช่ไหม เราก็จะเริ่มจากตัวของค่า N เอ่อตัวของความเข้มข้นของเอนไซม์ก่อน โดยที่ตัวของเอนไซม์ทั้งหมดเนี่ยลบด้วย enzyme substrate complex ก็จะเป็นค่าของเอนไซม์ที่เหลืออยู่ใช่ไหม พอเราแทนค่า เค เอ็ม เข้าไปแล้วอะเราก็จะได้เป็นเอนไซม์ทั้งหมดส่วน enzyme substrate complex ลบหนึ่งคูณ S เท่ากับค่า เค เอ็ม ย้อนกลับมาที่ตรงนี้ใหม่นะ เราจะได้ว่าเอ่อปฏิกิริยาที่แบบทำให้เอ่อแบบได้ product ออกมาก็จะเป็นของ เค สอง ใช่ไหม ดังนั้นตัวเนี้ยก็จะถือว่าเป็น catalytic step หรือเราก็จะตั้งชื่อว่าเป็น K cat ใช่ไหม ซึ่งตัว เค สอง เนี่ยก็จะเป็นเอ่อจะแบบมีเอ่อแปรผันตรงกับแบบตัวความเร็วที่แท้จริงของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แบบตัวของ V สร้าง V สลาย อันนี้ก็แยกกันให้ออกนะ ก็คือเป็นตัว V ศูนย์ V max ที่เราเรียนกันแล้ว ซึ่งตัว เค สอง เนี่ยเราก็จะได้ว่าถ้าเป็นแบบ อี เอส ธรรมดา มันก็จะแบบ เค สอง คูณด้วย อี เอส ธรรมดาก็จะได้ V ศูนย์ V หรือ initial velocity ใช่ไหม ส่วน เค สอง คูณ อี ที ก็คือแบบเอนไซม์ทั้งหมดที่เรามีแล้วอะก็จะได้เป็นตัวของเอ่อ Vmax ของเราใช่ไหม เมื่อเราได้สองสมการเนี้ยเราเราเอามาส่วนกันเพื่อตัดค่า เค สอง ออกใช่ไหม แล้วก็จะเหลือ Vmax ส่วน วี ศูนย์ เท่ากับ อี ที ส่วน อี เอส ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อกี้เราสามารถเอาตัวของเนี่ยไปแทนในข้างบนได้ แล้วก็จะได้เป็นว่า เค เอ็ม เท่ากับ Vmax ส่วน วี ศูนย์ลบหนึ่งคูณด้วย S ใช่ไหม เมื่อเราจัดรูปแล้วอะเราก็จะได้ออกมาเป็น วี ศูนย์เท่ากับ Vmax คูณ S ส่วน เค เอ็ม บวก S ซึ่งก็เป็นสมการที่เราเรียนกันนะ ก็คือจะเป็นสมการของตัวนี้ ซึ่งถามว่าสมการนี้เราได้อะไรบ้าง แล้วก็จะได้เห็นว่า ตัวกราฟที่เราออกมาเนี่ยก็เป็นกราฟเอ่อเป็นไฮเขาเรียกว่าเป็น hyperbolic นะก็จะบอกถึงเอ่อของเอ่ออัตความเร็วเริ่มต้นของเอนไซม์ที่แบบเปลี่ยนไปต่อตัว substrate ที่มีความ concentration ที่ต่างกันนะ ซึ่งจากสมการที่เรามีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าสมมติว่าแบบ เราใส่ substrate ไปอะเท่ากับค่า Km ใช่ไหม ตัวนี้ก็จะกลายเป็น Km ตัวนี้ก็จะเป็นกลายเป็น Km เหมือนกัน เราจะสามารถตัดตรงนี้ออกไปได้ กลายเป็น Vmax ส่วน สอง วี ศูนย์ เท่ากับ Vmax ส่วน สอง ก็คือหมายความว่า ถ้าเราใส่ substrate ไปเท่ากับค่า Km อะความเร็วก็จะเท่ากับครึ่งหนึ่งของ Vmax พอดี ซึ่งถามว่ามันเอาไปใช้อะไรได้ ก็ปกติร่างกายเราก็จะแบบชอบให้แบบสารต่างๆอะอยู่ในความเข้มข้นประมาณแถวๆ Km เพราะว่าแบบมันอยู่ในโซนที่แบบมันเพิ่มลดได้เร็วอะมันมีแบบอัตราการเปลี่ยนแปลงที่สูงมันไม่เหมือนช่วงแบบ Vmax ที่แบบเพิ่มนิดเพิ่มหน่อยมันก็แบบไม่ได้มีผลอะไรเท่าไร ทีนี้พอเรารู้ว่าเอ่อตัวค่า Km เนี่ยทำให้แบบพอพอเอ่อ substrate มีค่าเท่ากับ Km จะทำให้ความเร็วเท่ากับเอ่อ Vmax ส่วนสองใช่ไหม แล้วก็จะแบบบอกถึงตัว affinity ของสารต่อเอนไซม์ได้ ซึ่งพอ Km สูงเนี่ยก็หมายความว่าเราต้องใช้สารจำนวนมากกว่าจะไปถึงเอ่อความเร็ว initial velocity ที่เท่ากับ Vmax ส่วนสองทำให้แบบแสดงว่าแบบสารตัวนั้นต่อเอนไซม์มี affinity ที่ต่ำมาก เพราะเราต้องใช้สารเยอะมากกว่าจะไปถึงได้แต่ถ้าแบบ Km ต่ำก็หมายความว่าแบบเราใช้สารนิดเดียวก็จะทำให้ความเร็วเท่ากับ Vmax ส่วนสองได้แล้ว ก็จะหมายความว่าตัวนั้นสารตัวนั้นมี affinity ที่สูง แล้วก็เอ่อสุดท้ายของส่วนนี้ก็จะเป็นของเรื่อง catalytic efficiency นะ ก็จะหมายถึง K cat ส่วนด้วย Km ซึ่งตัวนี้ก็จะบอกถึงอ่า reactivity ของเอนไซม์ต่างๆ ซึ่ง K cat เนี่ยก็จะหมายถึงแบบหลักๆก็จะคือความเร็วของปฏิกิริยาส่วน Km ก็จะเป็นความจำเพาะความชอบของปฏิกิริยาแบบการส่วนของตัวเนี้ยยิ่งแบบ K cat สูง Km ต่ำก็จะหมายถึงแบบ ตัวสารมันก็จะยิ่งเกิดขึ้นไวแล้วก็แบบจำเพาะมากขึ้นหมายถึงแบบเอนไซม์ตัวนี้มี efficiency ที่สูง ซึ่งแบบยกตัวอย่างแบบตัวที่มันสูงๆเลยก็จะเป็นแบบ acetylcholine esterase นะพวกนี้ก็จะเป็นอยู่ในแบบระบบประสาทที่แบบมันต้องการความเร็วสูงๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะก็น่าจะแบบเป็นทั้งหมดที่เราควรรู้สำหรับตัวกราฟตัวนี้แล้ว แต่แบบด้วยความที่มันเป็นแบบกราฟเอ่อเส้นโค้งใช่ไหม มันจะแบบพล็อตอะไรต่างๆ ก็แบบค่อนข้างยุ่งยากเขาก็เลยมีการกลับเศษกลับส่วน ให้แบบจัดรูปในการเป็นรูปของตัวนี้ก็จะชื่อ Lineweaver-Burk plot ใช่ไหม โดยการเอ่อกลับเศษกลับส่วนก็เราก็จะได้เป็นกราฟเส้นตรงแทน แต่ก็ axis ที่เราได้มามันก็จะเป็นค่าแปลกๆนิดนึงก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน s กับ หนึ่ง ส่วน v ศูนย์ใช่ไหม ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ ส่วนตัว km ส่วน vmax ก็จะเป็นความชัน แล้วก็ค่าคงที่ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน vmax ซึ่งจุดสำคัญของกราฟเนี่ยก็คือตัวของจุดตัดทั้งสองฝั่ง ซึ่งมันจะบอกถึงค่าลบหนึ่งส่วน km กับ หนึ่ง ส่วน vmax ได้ ก็ตรงนี้เป็นตัวที่แบบเน้นเลยว่าแบบน่าจำเพราะว่าก็มีข้อสอบหลายข้อที่ออกส่วนนี้ ก็มาดูที่โจทย์เลยนะ ก็ต่อจากเมื่อกี้ที่เราดูมาเลยก็คือ เป็นเรื่องของตัว Lineweaver-Burk ใช่ไหม ก็ข้อนี้เขาถามว่าอ่าตัวเอนไซม์ที่จับกับ substrate A B C D E เนี่ยเขาถามว่าตัวไหนมีค่า K cat ที่ต่ำที่สุดใช่ไหม ก็จากสูตรที่เราเรียนนะก็คือ Vmax ใช่ไหม เท่ากับเอ่อ K cat คูณด้วย E ทั้งหมดใช่ไหม ก็คือเราต้องการหา Vmax จากกราฟนี้ ดังนั้นก็ เราจะได้ว่าตัวของจุดตัดของแกน y เนี่ย มันจะตรงกับ หนึ่ง ส่วน Vmax พอดี ซึ่งถ้าเราต้องการเอ่อ K cat ที่ต่ำที่สุดใช่ไหม มันก็ต้องตรงกับ Vmax ที่ต่ำที่สุด ซึ่งถ้ายิ่ง Vmax ต่ำ หนึ่ง ส่วน Vmax ก็จะยิ่งสูงใช่ไหม ดังนั้น หนึ่ง ส่วน Vmax ที่สูงที่สุดก็จะได้ค่า K cat ที่ต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็จะตรงกับตัวของนี้ที่เป็น A กับ B ที่มี หนึ่ง ส่วน Vmax ที่สูงที่สุด ดังนั้นก็ต้องตอบว่า A กับ B เป็นตัวที่มี K cat ต่ำที่สุด เอ่อมาต่อกันที่ enzyme inhibition กันเลยนะ ก็ inhibitor ของ enzyme หลักๆ ก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มก็คือเป็นกลุ่มของ irreversible กับ reversible ใช่ไหม ถ้ากลุ่ม irreversible ก็จะแบบเป็นกลุ่มที่แบบ <coughs> เข้าไปจับกับเอนไซม์ถาวรแบบไปทำลายโครงสร้างไปทำลาย active site หรือแบบทำให้แบบเอนไซม์มันไม่สามารถใช้งานได้เลย ก็ยกตัวอย่างเช่นแบบพวก organophosphate หรือแบบ iodoacetamide ใช่ไหมพวกนี้ก็จะทำลายโครงสร้างของเอนไซม์ไปเลย แล้วต่อมาเนี่ยแบบที่เราเน้นๆหน่อยก็จะเป็นตัวของ reversible inhibitor ใช่ไหม แบบนี้ก็จะแบบแบ่งย่อยออกเป็นสี่กลุ่มอีกก็คือเป็น competitive uncompetitive mix แล้วก็ non competitive นะแล้วก็จะค่อยๆไปทีละอันกันเลย ตัวของ competitive หลักๆก็คือมันจะไปแย่งจับกับเอนไซม์ใช่ไหมทำให้ ไอ้แย่งจับกับ substrate ใช่ไหมทำให้เวลาแบบ <coughs> เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะสามารถเกิดได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งเป็นของเอนไซม์จับกับ inhibitor พวกนี้ก็จะทำให้แบบ ค่า เค เอ็ม มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมเพราะว่า affinity มันลดลง ด้วยความที่แบบมันมีสารให้เลือกมากกว่าหนึ่งชนิดอะมีทั้ง substrate ทั้ง inhibitor อะทำให้แบบความอยากจับระหว่างเอนไซม์กับ substrate เนี่ยมันก็จะยิ่งลดลงค่า affinity ลดลงมันก็จะทำให้ค่า เค เอ็ม เพิ่มขึ้น ต่อมาก็จะเป็น uncompetitive ใช่ไหม uncompetitive ก็จะเป็นแบบ <coughs> การจับของแบบ inhibitor กับ enzyme complex enzyme substrate complex ซึ่งมันจะดึงจากตัวของ enzyme substrate complex เนี่ยให้เป็นจับกับ inhibitor เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งช่อง ซึ่งพอมันมีการดึงสมดุลมาทางเนี้ยมันจะทำให้แบบตัวของเอนไซม์กับ substrate อยากจับกันยิ่งขึ้นเพราะว่ามันก็จะเหมือนดึงสมดุลมาเรื่อยๆใช่ไหมค่า affinity มันก็จะเพิ่มขึ้นพอค่า affinity เพิ่มขึ้นก็ เค เอ็ม ลดเหมือนเดิม แต่ด้วยความที่แบบมันย้ายมาตัวของ substrate กับ inhibitor ที่จับกับเอนไซม์ใช่ไหมตัวนี้มันก็จะไม่สามารถเอาไปทำปฏิกิริยาอะไรต่อได้ ปฏิกิริยาโดยรวมมันก็จะลดอยู่ดี ถึงแม้ affinity มันเพิ่มขึ้น ต่อมาจะเป็น mixed inhibition นะ ก็ mixed inhibition ก็ตามตรงตามชื่อเลยว่าแบบมันเป็นการเกิดขึ้นระหว่างตัวของทั้ง competitive แล้วก็ uncompetitive นะ มันก็คือเกิดได้ทั้งสองทางก็คืออยากจับฝั่ง substrate ก่อนแล้วค่อยจับ inhibitor หรือแบบแย่งจับ inhibitor แล้วจับ substrate ตาม ก็ได้ โดยที่แบบ ค่าค่า เค เอ็ม ของตัวเนี้ยมันก็จะแปลกนิดนึงตรงที่แบบพอมันมีทั้งส่วนที่ไปฝั่ง substrate ก่อน แล้วก็มีฝั่งตัวที่ไปฝั่งของ inhibitor ก่อนใช่ไหมเราก็จะไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าแบบค่า เค เอ็ม มันขึ้นหรือลง affinity มันเปลี่ยนไปอย่างไร เพราะว่าแบบมันก็มีการวนไปวนมา ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเป็น specific ของแต่ละเอนไซม์เลยว่าแบบแต่ละตัวมีค่า เค เอ็ม เปลี่ยนไปยังไง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมายังไง หรือถ้าแบบกรณีที่มันเท่าเดิมก็จะเป็นแบบอันสุดท้ายเลยก็คือเป็น non competitive inhibition ใช่ไหมก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆ subset ของ mix อะก็คือแบบทุกอย่างเหมือน mix เลยแต่แบบกำหนดไว้ว่าตัวค่า M ต้องคงที่ค่า เค เอ็ม ต้องคงที่ค่า F ต้องคงที่ก็คือจะเป็นรูปแบบพิเศษ เพราะว่าแบบมันมัน balance กันระหว่างสองฝั่งพอดีทำให้ค่า เค เอ็ม มันไม่เปลี่ยนแปลงแต่ถึงแม้ค่า เค เอ็ม มันไม่เปลี่ยนแปลงอัตราการเกิดปฏิกิริยามันก็ลดลงอยู่ดีเพราะว่าตัวของเอ่อเอนไซม์ substrate complex ที่มี inhibitor จับมันก็ไม่สามารถเอ่อส่งไปเป็น product ได้ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นกราฟของเอ่ออัตราการเกิดที่เอ่อโชว์ของทั้ง สี่ แบบนะ โดยที่เราก็จะสังเกตได้เลยว่าถ้าสมมติว่าเป็น ตัวของ competitive เนี่ย มันแค่มี affinity ที่ลดลงเฉยๆ แต่เอ่อตัวของแบบ <coughs> product มันสุดท้ายมันยังเท่าเดิม เพราะว่าถึงแม้มันจะมีแย่งจับอะแต่ถ้าสมมติว่าเราเพิ่มความเข้มข้นจนมันทะลุแล้วอะสุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะเอ่อตัวของ competitive inhibitor แล้วก็ให้ความเข้มข้นมันเท่าเดิมได้ แต่ส่วนตัวของ uncompetitive เนี่ย ตัวเนี้ยเราจะไม่สามารถเอ่อ <coughs> ขึ้นไปถึงจุดที่มันได้เท่าเดิม เพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่แบบโดนจับกับ inhibitor แล้วก็แบบพวกนั้นก็จะไม่สามารถไปกลับไปทำงาน กลับไปรับตัวของ substrate มาเพิ่มได้ มันก็จะทำให้แบบอัตราความเร็วสูงสุดเนี่ย มันก็จะตกลงมา เช่นเดียวกับที่เหลือที่แบบมันมีเอฟเฟกต์ของ uncompetitive เช่นกัน <coughs> ส่วนมาดูตัวของ Lineweaver-Burk ใช่ไหม แล้วก็จะเห็นว่า ตัวของเอ่อ <coughs> ตัวของค่าของ เค เอ็ม เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราได้พูดมาเบื้องต้นเลย อย่างเช่นของ competitive ใช่ไหม ค่า เค เอ็ม มันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าแบบ affinity มันลดลงใช่ไหม ตัวจุดตัดมันก็จะยิ่งมาเข้าใกล้ศูนย์มากขึ้น เพราะว่าค่า เค เอ็ม มันเพิ่มขึ้น ส่วนตัวของ uncompetitive นะเอ่อตัวค่า เค เอ็ม มันลดลง เราก็จะเห็นว่าจุดตัดมันก็ไปมากขึ้น แต่ความชันมันเท่าเดิม เพราะว่า <coughs> ตัว <coughs> slope มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน slope มันก็เป็น เค เอ็ม ส่วน วี เอส เหมือนเดิม มันก็เปลี่ยนไปเท่า มันก็แค่เหมือน shift to left เฉยๆ ไม่มีอะไร แต่ถ้าเป็น non competitive เนี่ย เราก็จะเห็นว่า ตัวจุดตัดเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนเลย เพราะว่าค่า เค เอ็ม มันคงที่ใช่ไหม มันก็อยู่ที่เดิม มันแค่ความชันมันเปลี่ยนเฉยๆ อันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะที่เอามาจาก textbook ก็คือ <coughs> ประมาณว่า เค เอ็ม ที่เปลี่ยนไปอะ โดยที่ตัว alpha หรือ alpha prime เนี่ยมันจะเป็น เอ่อเป็นเหมือน factor จากตัวของ inhibitor ที่แบบจะมีค่ามากกว่าหนึ่งเสมอ ซึ่งมันจะทำให้แบบตัวค่า เค เอ็ม เพิ่มหรือลดก็ตามที่ตัวตารางนี้สรุปมาเลย โอเคก็มาต่อกันที่โจทย์เลยนะ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่อาจารย์ชอบออกเป็นพิเศษนะก็ <coughs> ถ้าใครไม่มีเวลาติวก็มาอาจจะมาดูเรื่องนี้เป็นพิเศษได้ก็ข้อแรกเลยถามว่าอันไหนเป็นเอ่อ <coughs> ข้อไหนถูกต้องเกี่ยวกับเอ่อ competitive enzyme inhibition ใช่ไหม แล้วก็ต้องข้อนี้ก็ต้องตอบว่าเป็นเอ่อ reversible enzyme ที่จับกับส่วนของ active site ใช่ไหม เพราะว่ามันไปแย่งจับกับตัว substrate ที่ active site มันก็เลยเกิดการยับยั้งการเกิดปฏิกิริยา โอเค มาต่อกันที่ข้อ สอง กันเลยนะ ก็คือข้อนี้เขาถามว่าเอ่อ A ของ B เป็น inhibitor แบบไหนตามลำดับใช่ไหม ก็วิธีที่เราจะดูได้ง่าย ๆ ว่าเป็นแบบไหนก็เรามาเช็คตัวของ Vmax ก่อนว่าแบบมันสามารถทำ Vmax ได้เท่ากับของค่าของ control ได้หรือเปล่า ซึ่งเอ่อ inhibitor แบบเดียวที่สามารถทำให้ Vmax เท่ากับ control ได้ก็คือตัวของ competitive ใช่ไหม ซึ่งจากข้อนี้เราได้มาว่า A นั้นสามารถทำได้ ดังนั้น A ก็ต้องเป็น competitive แน่นอน เพราะฉะนั้นเราตัดข้อ choice A B D E ได้ออกเลย ก็คือตอบ C เลย แต่เราลองมาเช็คเล่นๆดีกว่าว่าข้อ B เป็นไปได้ไหมที่จะเป็น non competitive ใช่ไหม ซึ่งเราก็เห็นว่าแบบข้อเอ่อตัวของ inhibitor B อะไม่สามารถทำ Vmax ได้เท่ากับ control ใช่ไหม แล้วก็มันก็เป็นไปได้ที่ตัวของ inhibitor B จะเป็น non competitive มาต่อกันที่ข้อ สาม เลย ตัวของข้อ สามเขาถามว่าเอ่ออะไรสามารถอธิบายเกี่ยวกับตัวของ inhibitor I ได้ใช่ไหม โดยที่ choice A ก็จะบอกว่า I ก็จะจับกับ E หลังจากที่ S จับกับ E แล้ว ซึ่งอันนี้ก็จะหมายถึงตัวของ uncompetitive ใช่ไหมที่จับกับตัวของไอ้ substrate enzyme complex ใช่ไหม ข้อ B เขาบอกว่า I มีลักษณะเหมือน S ซึ่งอันนี้เราก็น่าจะคิดได้ว่ามันเป็นตัวของ competitive ใช่ไหม เพราะว่ามันหน้าตาคล้ายๆกัน มันก็น่าจะจับ active site มาแย่งจับกันใช่ไหม มาที่ข้อ C บ้าง ข้อ C เขาบอกว่า เค เอ็ม ของ <coughs> ปฏิกิริยาจะสูงขึ้น ซึ่งตัวนี้ก็จะหมายถึงตัวของเอ่อ competitive เป็นหลักเลย ซึ่งมันก็จะเป็น mix ได้เช่นกัน แต่ตัวหลักๆที่เอ่อ เค เอ็ม สูงขึ้นแน่นอนก็จะเป็น competitive ข้อ D เขาบอกว่า Vmax ของปฏิกิริยาจะเหมือนกับ Vmax ของปกติ อันนี้ก็จะเป็น competitive เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายคือเขาบอกว่าการให้ S สูงๆก็สามารถเอาชนะของเอ่อ inhibition ได้ก็ก็เป็น competitive เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องตอบ A อยู่แล้วเพราะว่าข้ออื่นมันอันเดียวกันหมด แต่เรามาเช็คว่าจริงไหม ตัวของกราฟเนี่ยเป็นกราฟ <coughs> ที่มีการแค่เลื่อนไปทางซ้ายอย่างเดียว ซึ่งกราฟเนี่ยมันตรงกับตัวของ uncompetitive ที่เป็นตัวเดียวเลยที่เป็นแค่การเลื่อนกราฟเฉยๆไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงความชัน ซึ่งเราก็ตอบได้เลยว่าเป็น uncompetitive ก็คือมาที่ส่วนสุดท้ายเลยคือปัจจัยต่างๆที่มีส่งผลต่อ activity ของเอนไซม์นะก็หลักๆก็จะเป็นเรื่อง substrate ของของ <coughs> ไอ้ความเข้มข้นของ substrate ใช่ไหมที่แบบ เราดูไปแล้วเมื่อกี้ว่าแบบมันส่งผลต่อการเกิด ปฏิกิริยาส่งผลต่อ วี ศูนย์ ได้ ต่อมาก็เป็น temperature นะก็เอนไซม์ทุกตัวก็ <coughs> จะมี optimum temperature อยู่ ถ้าแบบเยอะไปหรือน้อยไปมันก็จะส่งผลต่อ activity ได้ เพราะว่าแบบ เยอะไปก็จะทำให้โปรตีน degrade ได้อะไรประมาณนี้ pH ก็เช่นกันก็เอนไซม์แต่ละตัวก็จะมีแบบ pH ที่ชอบต่างกันบางตัวอย่างเช่นแบบ เปปซินที่มันอยู่ในกระเพาะอาหารมันก็จะชอบ pH ที่ต่ำหน่อยหรือแบบ พวกเอนไซม์ต่างๆในลำไส้มันก็จะแบบชอบ pH ที่สูงขึ้นมาหน่อย ต่อมาการควบคุมด้วยร่างกายอื่นๆใช่ไหมก็จะมี pH กับความเข้มข้นที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ ต่อมาก็จะเป็น isozyme ใช่ไหม isozyme ก็เป็น <coughs> เป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการ เอ่อ เกิดปฏิกิริยาของ ที่ใช้แบบ เอ่อเกิดปฏิกิริยาเดียวกัน โดยแบบก็จะใช้ substrate แล้วก็ได้ product ที่แบบเหมือนกันแต่แบบ เอนไซม์ตัวตัวเอนไซม์ที่เป็น isozyme ก็จะแบบเป็นเอนไซม์คนละชนิดกันแค่ทำหน้าที่เดียวกันเฉยๆต่อมาก็โปรเอนไซม์กับ zymogen พวกนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน inactive enzyme ที่แบบรอการ activate อยู่ Multi enzyme complex ก็จะเป็นแบบกลุ่มเอนไซม์ที่แบบต่อต่อกัน ก็จะใช้สำหรับการเกิดปฏิกิริยาที่แบบ ต่อกันเป็นซีรีส์อะไรพวกนี้แบบอย่างของแบบ ตัวของ pyruvate dehydrogen dehydrogenase ที่แบบมันก็จะเป็น complex ใหญ่ๆทำปฏิกิริยาต่อๆกันไป ต่อมาก็จะเป็นเอ่อ phosphorylation and dephosphorylation ใช่ไหมพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเปิดปิดสวิตช์อะที่เราเรียนเรียนกันมาในบทอื่นมันก็จะทำให้แบบเอนไซม์ active inactive แล้วก็แบบไว้ใช้งานเวลาที่ต้องการอะไรแบบนี้ modulator โปรตีนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการเกิดก็จะแบบมาทำหน้าที่ควบคุมการเกิดปฏิกิริยาได้เช่นกันก็จะเปิดปิดแล้วก็ <coughs> ยับยั้งได้ กระตุ้นได้เช่นกัน Allosteric control ก็จะเป็นการจับของ แบบ activator หรือ inhibitor ที่แบบไม่ได้อยู่ใน active site ก็จะเรียกว่า allosteric site แล้วก็สุดท้ายก็คือเอ่อ gene regulation ใช่ไหมก็จะเป็นการควบคุมความเข้มข้นของเอนไซม์โดยการแบบ express gene ก็ผ่าน transcription แล้วก็ translation แล้วก็แบบเพิ่มจำนวนเอนไซม์ขึ้นมาทำปฏิกิริยาพวกนี้ก็จะเป็นควบคุมผ่าน อ่าปริมาณของเอนไซม์